นี้วันนี้พูดถึงวัตถุประสงค์งานวันนี้ด้วยครับวันนี้
ค่ะก็วัตถุประสงค์ของงานจัดงานวันนี้ก็คืออาหรับการกุศลนะคะก็เป็นในสไตล์ของพี่น้องมุสลิมที่เป็นการฟังเพลงสไตล์อาหรับมาเลนั่นเองเป็นศิลปินแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงร่วมกันจัดงานวันนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยแบบรุนแรงมากปีนี้นะคะก็ค่อนข้างหนักเราก็เลยรวมพลังกันเป็นปึกแผ่นรวมน้ำใจของคนอาหรับมาเลหรือว่าเพลงอาหรับมาเลของพวกเราที่เป็น เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยนะคะก็จัดงานนี้ขึ้นเพื่อที่จะหารายได้รวบรวมไปเพื่อช่วยพี่น้อง เขาเรียกอะไรอะประมาณว่า ประสบอุทกภัยรอบสองนะคะก็รอบแรกเข้าไปกันแล้วนะรอบสองเราก็จะไปช่วยประมาณเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตนะคะการซ่อมแซมบ้านหรือจะเป็นหนังสือเรียนต่างๆที่เราต้องการช่วยเหลือ
นี่ครับจัดสองวันนี้คาดหวังกับงานยังไงบ้างอ่ะ
คาดหวังเหรอคะจริงๆก็คาดหวังว่าพี่น้องจะมาร่วมกันบริจาคให้มากขึ้นนะคะจากที่เราช่วยไปแล้วประมาณ สองแสน กว่าบาทในร่วมช่วงแรกนะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงที่สองที่เราจะรวมให้ได้มากที่สุด สองถึงสาม แสนบาทเราก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
และทราบข่าวว่ามีศิลปินมาร่วมด้วยวันนี้
ค่ะ ศิลปินนี่ก็เป็นของพี่น้องมุสลิมที่เป็นสไตล์อาหรับมาเลอยู่แล้วนะคะก็จะมีวงอาหรับมาเลทั่วประเทศไทยก็อยู่ประมาณสักสิบกว่าวงนะแต่ว่าเวทีเวลาของเราเนี่ยมีจำกัดจะได้อยู่ประมาณแปดวงเท่านั้นโดยเฉพาะพี่ใหญ่ของเราก็คือแฮมเมอร์ นะพี่ใหญ่ของเราก็จะมาในวันพรุ่งนี้ด้วย
แต่ละคนคือมาด้วยใจเลย
มาด้วยใจค่ะไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย
โอ
นะคะมากันแบบไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
้ ในฐานะที่เป็นราชินีอาหรับมาเลด้วยคุณนี้ขึ้นด้วยเวที
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะคืนนี้จะเป็นคิวของ แซด เอ็น Band นะคะก็คือวงของไซหนับนั่นเองแต่ช่วงประมาณสี่ทุ่มก็ประมาณสองชั่วโมงเต็มๆนะคะคืนนี้ก็จะมี พี ที Band นะคะเป็นน้องใหม่วงใหม่ที่เล่นแบบสนุกสนานมากๆนะคะแล้วก็ตามด้วยวง Baby Arabia ซึ่งทุกคนก็รู้จักดี สี่สิบห้า ปี Baby Arabia ก็ทุกคนในวงการของอิสลามต้องรู้จักแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวย้อนไปก่อนเรารวมตัวกันได้ยังไงคือตอนแรกเลยนี้เป็นหัวออกเลยเรื่องนี้หรือยังไงเอ่ย
คือเราเป็นเป็นเหมือนพี่ใหญ่ในวงการนะคะก็คือด้วยความที่เราทำอยู่ตรงนี้มาเป็นเวลา สามสิบสี่สิบ ปีก็จะมีทีมงานน้องๆหรือรุ่นพี่เนี่ย ก็ยังเหลือเราเป็นเสาหลัก ที่มีทุนทรัพย์พอที่จะ support งานได้ก็เลยร่วมกันว่าถ้าเกิดว่ามีมีเสาหลักแล้วก็เชื่อมโยงกับทีมงานมันก็จะง่ายขึ้น นะ
แล้วมีกระแสด้วยนะนี้กระแสว่าเอ๊ะเราทำขึ้นมาแล้วมีใครมารองรับในการรับจ่ายนู่นนี่นั่นไปช่วยเหลือแบบนี้
ค่ะ อ๋ออย่างอ่าอย่างนี้นะคะต้องบอกว่าพวกเราซื่อตรงตรงที่เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะเอาเข้าตู้นะท่านสำหรับท่านที่บริจาคมาทั้งหมดบริสุทธิ์ใจเลยคุณเอาเข้าตู้เลยแล้วเราจะไม่ไปข้องเกี่ยวเงินนั้นค่าใช้จ่ายของการจัดงานสองแสนกว่าบาทเนี่ยพวกเรารับผิดชอบเอง
บริสุทธิ์ใจเลยอ่า อืมแล้วก็นำไปให้ด้วยตัวเองเลย
เราไม่หัก เราเราไม่หักหน้าที่จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นเรารับผิดชอบในค่าใช้จ่ายทั้งหมดโดยการเราหาของเราหาสปอนเซอร์มาช่วยเราเองเพราะฉะนั้นท่านที่มาบริจาคจะเป็นเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไปถึงพี่น้องของเราแล้ว
จะเป็นสิ่งของก็ได้เงินก็ได้
ได้ค่ะสิ่งของก็ได้เงินก็ได้ตอนนี้ที่ออฟฟิศของดิฉันก็เต็มแล้วไปสี่ห้ารอบแล้วก็คือทั้งจะเสื้อผ้าเองผ้าบุรมาดผ้าตะละกงหรือว่าหนังสือเด็กหนังสือเรียนก็
อ๋อช่วงแต่ละรอบแรกเลยนี่รอบสอง
หนูช่วยมาสองรอบแล้วค่ะ
อ๋อ
สองรอบแล้วค่ะ
ที่ครั้งที่สามแล้ว
ใช่ นี่ครั้งที่สามแล้วค่ะตั้งแต่วันแรกที่ประสบภัยเลยเราไปแล้วรอบนึงนะข้าวข้าวกล่องสี่พันกล่องอ่าน้ำหกพันขวดแล้วก็เงินอีกจำนวนจำนวนหนึ่ง
อ่า
ค่ะเราไปแล้ว
น่าชื่นใจมากเลยแล้วก็แล้วก็ดนตรีที่เราให้ดูเนี่ยก็คือเป็นเป็นเป็นดนตรีเปิด
ค่ะ ค่ะเปิดเปิดคอนเสิร์ตที่ไม่ได้เก็บเงิน
คอนเสิร์ตที่เปิด
เอฟ ซี ของเราทุกคนบริจาคได้ตามความ
ศรัทธา
ศรัทธาของตัวเองบางคนมีมากมีน้อยก็หยอดตู้ได้เลย
อย่างร้านค้าต่างๆที่มาร่วมงานนี่คือมาด้วยใจกันคือช่วยเหลือยังไงครับ
ค่ะ ทุก ทุกคนเนี่ยคือเขามีค่าใช้จ่ายเราก็เก็บค่าล็อกเพื่อเอามาเป็นค่าใช้จ่าย
อ๋อ
มาช่วยกัน
ของเด็กๆของของของทีมงานที่เด็กๆค่าน้ำค่าอะไรเขาแค่นั้นเอง
โอเค ครับ
เขาเต็มใจที่จะมาช่วยนะ
เขาเต็มมาที่จะมาช่วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วตอนที่เราลงไปช่วยที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะค่ะ
อ่า
จุดที่เราไปอะเราไปติดต่อประสานงานกับหน่วยงาน
อ๋อทางทีมของน้องฮะดิสเนี่ยเขาไปติดต่อประสานงานกับทางอิหม่ามมัสยิดต่างๆอยู่แล้วซึ่งเราโคกันอยู่แล้วในเรื่องของการช่วยเหลือโดยโดยตัวของสนับเองเนี่ยก็ลงไปช่วยเด็กกำพร้าอยู่ตลอดและเรามีการไปแสดงกันอยู่ในทุกๆที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะมีเบอร์ติดต่อกันเพราะฉะนั้นเขาเขาเดือดร้อนเขาช่วยเหลือปุ๊บเนี่ยเรารู้เรารู้ว่าเขาเดือดร้อนเราจะ โอนไปก่อนละไปก่อนละคนไหนเดือดร้อนเอาไปก่อน สามพัน ห้าพัน เพื่อจะช่วยบรรเทาความทุกข์ของเขาไปบ้างบางส่วนอยู่แล้ว
ก็เท่ากับว่าคือไปตามมัสยิดต่างๆที่เครือข่ายที่เรา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เป็นเครือข่ายของพวกเราใช่ค่ะ คือว่าถ้าเป็นมุสลิมเนี่ยเขาจะถึงกัน
ครับ
เขาจะถึงกันว่ามัสยิดไหนแล้วก็มีใครในในในมุเก็มเรียกว่ามุเก็มของมัสยิดเนี่ยมีครอบครัวไหนที่เดือดร้อนมากๆอย่างเช่นบ้านพังทั้งหลังเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยซ่อมแซมให้ได้ อะไรอย่าง
เราก็ไปเห็นมากับตาแล้ว
ใช่ใช่ค่ะเราส่งทีมงานไปแล้วค่ะเราส่งทีมงานไปแล้ว
เดือดร้อนมาก
แต่ว่าเราเราคุ้นเคยด้วย
แล้วเราก็ ใช่เราคุ้นเคยเราคุ้นเคย
ค่ะคุ้นเคย
บางที่เราก็ช่วยเหลือมาตลอดอยู่แล้ว อย่างเช่นโรงเรียนเด็กกำพร้าใช่บางที่เข้าไม่ทั่วถึงหน่วยงานยังไม่มีเข้าเลยก็มีแต่พวกเราไปกันก่อนละเราไปช่วยแล้วเพราะว่าเขาคือพี่น้องมุสลิมของเราเรารักเขาเราก็หัวใจของเราเป็นห่วงใยอ่ะ มันคือความห่วงใยที่เรามีโดยที่ไม่ต้องให้ใครบอกมันอยู่ไม่ได้หรอกค่ะมันอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดว่าพี่น้องมุสลิมเราเดือดร้อนเราต้องไป
แต่ว่ามุสลิมไม่ทิ้งกันใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ทิ้งกันค่ะพี่น้องกัน
แล้วนอกจากโครงการเนี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้เคยทำโครงการอะไรมาแล้วบ้าง
ค่ะ
โครงการของดิฉันก็จะมีช่วยเหลือเด็กกำพร้าอยู่แล้วนะคะในหลายๆที่ซึ่งจะแจกข้าวนะคะแจกอัลกุรอานโดยทำโดยปกติเป็นเป็นเป็นเดือนละครั้งสองครั้งโดยที่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรดิฉันก็ทำอยู่แล้ว
ไม่มีเรื่องอะไร ปกติ
นะคะแต่ว่าไม่ได้ออกสื่อไม่ได้บอกอะไรใครอยู่แล้วแต่พอจะจัดงานเนี่ยเราก็จะจัดงานไอการจัดงานการกุศลเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเสี่ยงกับคนที่คนก็กล่าวหาบ้างอะไรบ้าง
ๆอ่านี่แหละคำถาม
ใช่
คือดรา
ที่จะถามเลย
ไหมคะ
ม่าที่เกิดตอนนี้
มันเกิดขึ้นมากตอนนี้แต่ทุกคนรู้ว่าสนับทำจริง
อ่า ครับ ทำด้วยใจจริงๆ
เขารู้ว่าเรา
เนี่ยมีมีภาพลบติดมาตรงนี้ด้วยว่าบอกว่าทำสร้างภาพมั่งอะไรมั่ง
อ่ามัน ใช่สร้างภาพคือจริงๆภาพของเราอ่ะไม่ควรสร้างอยู่แล้วเพราะมันมีอยู่แล้ว
อ่
ใช่
มันมีภาพที่ดีของแบบในสายตาของคนอยู่แล้ว
า ภาพที่ดีดีกว่าไม่ทราบเนาะเออ
ใช่ เราคนไม่คนคนฟิตนะคนว่าเราเราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าจิตของเราอ่ะมันไปช่วยเขาอยู่แล้ว
อื
คือคือทุกคนเห็นชัดเจนอยู่แล้วค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะ
อยากให้ฝากฝากถึงคนที่อยากจะร่วมโครงการหรืออยากจะบริจาค
ให้มากันเยอะๆ
อ๋อ ก็ฝากถึงพี่น้องของเรานะคะว่าที่นี่ก็คือประเทศไทย สำคัญเลยพี่น้องคนไทย ไม่ใช่แค่พี่น้องมุสลิมนะคะแต่ทุกท่านที่เดือดร้อนมีทั้งไทยพุทธคริสเตียนแล้วก็ อิสลามจำนวนมากเพราะนั้นคนไทยเดือดร้อนเนี่ยพวกเราคง
เราก็เอาไปให้
ไทยพุทธเราก็เอาไปให้เราไม่ใช่ว่าแค่ช่วยพี่น้องมุสลิมแต่แต่ภาพที่เห็นคือพี่น้องมุสลิมซะมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ฝากให้พี่น้องคนไทยทุกท่านเนี่ยรักกันพวกเรามีกันอยู่แค่นี้นะคะเรามีหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือจะเป็นกรุงเทพหรือจะเป็นจังหวัดอื่นถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เราต้องช่วยเหลือกันเราก็อยากให้ทุกท่านไปช่วยกันค่ะ
แล้วมีช่องทางโซเชียลที่จะติดต่อไหมคะเผื่อเขาอยากจะช่วย
อ๋อได้ค่ะก็สนับ Facebook Live ได้เลยหรือว่าไปที่สนับ Shop and Media ของดิฉันอยู่แล้วซึ่งเป็นแฟนเพจของดิฉันอยู่แล้ว
เอาติดต่อหลังไมค์ได้เลย
ได้เลยค่ะติดต่อบริจาคได้เลย
บริจาคได้เลย อ่ะวันนี้ขอบคุณหน่อยแฟนคลับเอฟ
ค่ะ อ๋อ
ซี มากันเยอะมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะก็เดี๋ยวคงจะทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะเป็นจำนวนมากก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังคงรักทุกครั้งที่จัดงานไม่เคยทำให้เสียใจแฟนคลับของไซนับเหนียวแน่นมาตลอดนะคะเป็นแฟนเพจที่รักกันมาเหนียวแน่นเป็นเวลากว่าสามสิบปีขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อ่ะของพี่เปียกก่อนของพี่เปียกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องนี้หน่อย
ผู้รับบริจาคจะมีจุดตรงที่ขายพวงมาลัยหนึ่งจุด ทางด้านขวามือด้านเวทีของผมเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่งจุด แล้วก็ด้านหลังสุดอีกหนึ่งจุด ทั้งหมดสามจุด พี่น้องจะมีเงินสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ในการช่วยเหลือเนี่ยถ้าเราไม่หวงทรัพย์ไม่เหนียว เราสามารถเป็นคนหนึ่งที่มีน้ำใจ ช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ และขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่วันนี้เราได้มีโอกาสจัดงานนี้ขึ้นด้วยนะคะทุกท่าน เรียนท่านสกณฤณฤนันท์มูลห่วงทรัพย์สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตคลองสามวาประธานพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันไซนับบุญมีในนามประธานจัดงานอาหรับการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังเขปค่ะ งานอาหรับการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถูกจัดขึ้นเพื่อระดมทุนในการช่วยเหลือพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา และที่ผ่านมาเมื่อ สองสัปดาห์ที่แล้วนะคะจนกระทั่งปัจจุบันในหลายพื้นที่ สถานการณ์อุทกภัยยังไม่ปกติทางทีมงานเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนและผลกระทบต่อการดำรงชีพของผู้คนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยจึงเป็นจุดเริ่มต้นของงานอาหรับการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านได้ร่วมสมทบทุนเพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทั้งนี้ในนามผู้จัดงานขอขอบคุณวงดนตรีอาหรับมาเลทุกวงร้านค้าทุกร้านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมาร่วมในงานนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านสกนฤมล ณฤนันท์มนห่วงทรัพย์สมาชิกสภากรุงเทพมหานครขึ้นกล่าวเปิดงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านค่ะกราบสวัสดีทุกทุกท่านนะคะคุณไซนับบุญมีราชินีเพลงอาหรับมาเลท่านทุกทุกท่านท่านเจ้าของตลาดแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในการแบ่งปันการทำการกุศลในครั้งนี้นะคะ มิ้งในฐานะสกพื้นที่เขตคลองสามวารู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้และมาอยู่จัดงานดีๆในพื้นที่เขตคลองสามวานี้นะคะ งานอาหรับการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นิ้งเชื่อว่าพี่น้องเขตคลองสามวาทุกท่านก็ได้ดูข่าวสารทางโทรทัศน์มากและก็มีความเป็นห่วงพี่น้องของเราที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และมิ้งเองก็เล็งเห็นถึงความตั้งใจของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะเพราะว่าผู้ประสบอุทกภัยซึ่งถือว่าเป็นครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปีที่เกิดขึ้นกับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับผลกระทบความสูญเสียมากมายไม่ว่าจะเป็นชีวิตทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งพื้นที่ทำกินซึ่งเป็นสิ่งที่สูญเสียแล้วก็ประเมินค่าแทบไม่ได้ นิ้งเองในฐานะสกก็เห็นว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการแบ่งปันและการช่วยเหลือ ความสุขที่น่าสนใจที่สุดคือราชินีเพลงอาหรับมาเลพี่ไซหนับบุญมีอุทิศเสียงอุทิศเงิน อุทิศแรงที่จะช่วยให้พี่น้องทุกคนได้มีความสุขนอกจากทางหูแล้วยังทางใจด้วย ฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่ประเมินค่าไม่ได้ก็คือการแบ่งปันของพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมทางไลฟ์สด กำลังรับชมอยู่ในตลาดเกาะขุนเนนของเรา โดยเฉพาะท่านเจ้าของตลาดที่ท่านได้ให้การอนุเคราะห์ตลาดพื้นที่ตรงนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จึงขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้ท่านเจ้าของตลาดที่ท่านได้แบ่งบุญกุศลครั้งนี้ให้กับเราค่ะ อีกหนึ่งอย่างค่ะ ครั้งนี้เป็นสิ่งที่ถือเสียว่าพวกเราได้ช่วยเพื่อนของเราเมื่อยามยาก และเมื่อวันที่เรายากเพื่อนของเราก็จะช่วยเหลือเราเช่นเดียวกันค่ะ ครั้งนี้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งกับคุณไซนับบุญมีประธานการจัดงาน วงดนตรี ทุกๆวง ผู้สนับสนุน สปอนเซอร์ทุกท่านทุกองค์กร แขกผู้มีเกียรติผู้กำลังรับชมทั้งทางไลฟ์สดกำลังนั่งรับชม ท่านสกณรงค์รัศมี ท่านอดีตสสศิริพงษ์รัศมี ที่วันนี้ได้ร่วมในการทำกุศลในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แม้จะอยู่ที่เขตหนองจอก ท่านก็ร่วมที่เขตคลองสามวา ร่วมกับประธานสภาวัฒนธรรมเขตคลองสามวา ท่านจิรายุห่วงทรัพย์เช่นเดียวกันค่ะ และที่ฉันหวังว่าครั้งนี้ ทุกๆท่านที่อยู่ในงานอย่างที่ท่านพิธีกรบอก วันนี้เรามีกล่องรับบริจาค ตั้งอยู่ตรงโต๊ะด้านหน้าด้วย หรือจะอยู่ตรงบูธด้านข้าง หรือท่านบอกว่าฟังบทเพลงเพราะไม่อยากลุกไปไหนยกมือได้ค่ะ เรายินดีให้ท่านได้ร่วมบริจาคเป็นความสุขให้กับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเป็นความสุขให้กับพี่น้องที่รับชมเช่นเดียวกัน ฉะนั้นวันนี้มิงมั่นใจว่าความตั้งใจของผู้จัดงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ มิงในฐานะสกพื้นที่เขตคลองสามวา ขออนุญาตเปิดงานอาหรับการกุศล เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สามจังหวัดชายแดนชายแดนใต้ณบัดนี้ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆขอบคุณครับท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ท่านสกณฤนันท์มนวงศ์ทรัพย์นะครับ
เธอรู้หรือเปล่า ถึงเรื่องราว ที่ฉันนั้นแอบรักเธอ เพียงพบครั้งแรก ตัวฉันแอบจ้องมองเธอ สวยจริงว่า น้องนี้พี่รักคนเดียว ไม่บอกเธอไม่รู้แน่ อยากเข้าไปแล หัวใจพี่ยังโช แค่ผู้ชายก็แค่ พี่รักแค่รัก อยากมีใครสักคน ช่วยผ่อนคลายความเหงาความเศร้าใจ บน ทางเดินกว้างไกล ยังไม่มีใคร หัวใจยังคือเธอ
في الليالي والشمال
تراب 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 الفتي صدور دمع الطفول راية الحنين تراب تراب تراب.